มาเก็บดอกฟักทองไปลวกเนาะจ้ะ ดอกฟักทองกำลังงามๆ จ้ะพี่น้อง เก็บดอกฟักทองกันนะคะ ปลูกไว้ก็ได้กินตั๊วล่ะพี่น้อง ก็มีแหน่ซุอย่างเนาะจ้ะ บักพริกก็มี บักเขือก็มี มาหาเก็บดอกฟักทองก่อนจ้ะ เอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่วพี่น้อง หอมๆ เอาไปแกงก็แซ่บเนาะจ้ะ แกงเลียงก็อร่อยนะคะ ยอดฟักทองหรือว่ายอดน้ำเต้าเนาะจ้ะ แต่ว่าอันเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง โคนต้นของเขาเริ่มเหลืองแล้วจ้ะ กินได้ทั้งยอดทั้งนี่ มันบ่ติดหน่วยดอกพี่น้อง น่าสิบ่ได้ผสมเกสรเนาะจ้ะ ก็เลยบ่ติดเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเก็บเอาดอกเอาของเขาไปกินนั่นแหละ กินยอดก็ได้คือกันเนาะจ้ะ ดอกนี่แฮ่งหอมแฮ่งแซ่บเนาะ ไปแกงใส่เห็ดก็ได้พี่น้อง แกงใส่เห็ดก็ได้ ได้ทุกอย่าง แกงเลียงก็อร่อย แกงเลียงใส่เกลือ แซ่บพี่น้องแซ่บ มีแต่ดอกงามๆ เก็บไปกิน เก็บไปกิน ปลูกไว้ก็ได้กิน ปลอดสารพิษเนาะจ้ะเนาะ เฮาปลูกเองเนาะ บ่ต้องซื้อต้องหา นี่แหละ อยู่บ้านนอกก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ อยู่บ้านนอกก็จะประมาณนี้แหละ ไม่ต้องซื้อต้องหาเนาะ ผักเราปลูกเองเนาะจ้ะ ผักเราปลูกเอง พุ้นดอกหนึ่ง ดอกนั้นทำท่าสิออกหน่วย แต่บ่รู้ว่าสิติดหรือเปล่าเนาะจ้ะเนาะ วันนี้แม่นันมาเก็บผักไปลวกไปแกงเนาะจ้ะ ฟังเสียงกาเบาฮ้องเด้อจ้ะ บรรยากาศในสวนยามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้แหละ มีนกมีหนูทุกอย่างแหละจ้ะ กระรอกกระแต มื้อนี้แม่นันก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิเก็บผักให้มันแล้ว เดี๋ยวสิเอาไปลวกไปแกงเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย